วันนี้อยู่ด่านมะขามเตี้ยกาญจนบุรีครับผมเดี๋ยวรอชมแปลงสวยๆสองแสนเก้า
ทำไมไม่ทำให้เสร็จก่อนวะมันจะรีบรีวิวไปไหนอ่ะ
เออไม่เป็นไรใจเย็นๆเดี๋ยว
เออ
เอ่อติดถนน ลาดยางเนี่ยมีต้นโครงการติดถนนลาดยาง
เออ
เห็นว่าไอ้ไดดูผังหน่อยสิว่า
พอเริ่มต้นเท่าไหร่นะสองร้อยตารางวา
สองแสนเก้าล้อมรั้วให้ด้วยสดผ่อนปะ
เออผ่อนนำมาคุยกันสิ
ดาวสามสิบเปอร์เซ็นต์ผ่อนนานสามสิบหกงวด
เออ โครงการอะไรวะออนซิลิแลนด์
ออซิลิแรงเก้า
โครงการเก้าแล้ว
คือคือผ่อนเนี่ยมันมันแล้วแต่บางคนไหวดาวยี่สิบบางคนไหวดาวสิบบางคนอยากผ่อนสั้น
อืม แล้ว
ดอกเบี้ยไม่มีหรือว่าใครอยากผ่อนยาวงบน้อยก็ลองคุยกันได้
เออ
เออแต่แต่เราให้เป็น guideline เนาะ
ใช่ใช่
อ่าอ่าแต่ดูประมาณเนี้ยวิวประมาณเนี้ย
แล้ววิววิวเขา ยกสวยอย่างสวยบ้างเถอะ
โคตรสวยโคตรสวยเอออัปเดตก่อนเดี๋ยวรอชมคลิปรีวิวนะ
เออ แล้วดีคือ ผ่อนก็ได้เลยเนี่ย
อ่ะผ่อนได้สดได้จบ
ใช่ไหมล่ะ ล้อมรั้วให้อีก